สวัสดีค่ะ อยู่กับ WalaiLove รักพันไม้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบ บอนสี เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้ามีอาการอย่างที่จะพูดดังต่อไปนี้ เขาเรียกว่า อาการ ของคน เป็นทาสบอนแล้วล่ะค่ะ คือ นอกจากจะชอบสีสัน ความสวยงาม ความ พิสดารของ ราชินีแห่งใบไม้แล้ว ไม่มีความที่จะ หยุดได้เลยนะคะ มีความต้องการอยากมีตัวนั้นตัวนี้ไม่สิ้นสุด ถึงแม้จะมีราคา แพง แค่ไหนก็จะสรรหามา แต่ต้องขึ้นอยู่ที่กระเป๋าด้วยนะคะ ถ้ากระเป๋าเบาหน่อยก็ตามสถานะของตัวเอง แต่ทว่า บางคนก็ เกินฐานะก็มี มันอยู่ที่ความชอบค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ มีแต่ความ ถูกใจ ถูกต้องสำหรับตัวเองทั้งนั้นไม่ได้ ทำความเดือดร้อนให้ใครนั่นก็คือความถูกแล้วล่ะค่ะ คือ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเกิดความรัก ความชอบ แล้วก็ไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะคะ หามาตลอดตลอด ตัวไหนก็ช่าง ให้แต่ว่าสวยงาม ราคาถูกใจพอจับต้องได้ ก็ต้องซื้อมาค่ะ ซื้อมาแล้วก็ต้องเป็นการภาระต้องหาวัสดุต่างๆ มาปลูก ว่าเขาชอบดินแบบไหน ก็สรรหาเหลือเกิน เขาบอกว่าชอบ ก้ามปู ใบก้ามปู หมัก ก็เที่ยวหาต้นก้ามปูอยู่ที่ไหน ก็ไป ขุดไปคุ้ยมา มาหมักไว้มาปลูก ให้แต่ว่า ดินแบบนี้บอนสีชอบ โอเค หาเลยค่ะ นี่ก็คือ เป็นทาสอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ทาสที่จะต้องหาดินให้เขา หลังจากหาดิน ปลูกแล้ว สวยงาม ไม่มีปัญหาก็โอเค แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น อย่างตัวอย่างนี้ คือบอนสีไม่สวย เกิดจากสาเหตุอะไรนะ ก็พยายามสืบเสาะแสวงหาความรู้ต่างๆ แล้วก็นำมาแก้ไข เปลี่ยนดินบ้าง ปลูกไม้บ้าง ผ่าหัวบ้างถ้าเยอะ ลงหัว ผ่าหัวแบบไหนถึงจะได้จำนวนเยอะ ปลูกอย่างไรจะได้เป็นกอ อันนี้ก็ ต้องใช้ความสามารถในการเรียนรู้ฝึกฝน นี่ก็คือทาสอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ทีนี้มาพูดถึงถ้าเป็นโรค เชื้อโรคเชื้อราต่างๆ รามีกี่ชนิดนะ ก็หาความรู้อีก ราเกิดจากอะไร แก้ไขแบบไหน ถึงจะหาย โอเค ก็ต้องเรียนรู้ แล้วก็ นำมาปรับใช้ จนว่าโอเค ถ้าเป็นเชื้อราเกิดจากลักษณะนี้ลักษณะนี้เราจะต้องแก้ไขแบบไหน ยังไม่พอนะคะ เกิดเป็น มีศัตรูพืชศัตรูของบอนสีมีอะไรอีกนะ มีเยอะมากศัตรูบอนสี เยอะเหลือเกิน ไหนจะต้องระวังหอยท่งหอยทากหอยเจดีต่างๆ คือศัตรูของเขาทั้งนั้น บอนสีไม่ทราบเป็นอะไรทำไมศัตรูพืช เยอะเหลือเกินศัตรูของบอนสีเยอะมากๆ ทำให้เราต้อง คอยปวดหัว หาวิธีแก้อยู่ตลอดเว นี่ก็คือทาสอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ต้องหาวิธีกำจัดศัตรูพืช โดยที่ต้องเน้นอีกว่าต้องไม่บาปนะคะ <laughs> เป็นศัตรูทั้งที่หมั่นไส้อยากกำจัดเหลือเกินแต่ก็กลัวบาป ตัวใหญ่ๆก็ต้องเอาไปปล่อยทิ้ง โอ้แล้วก็แต่เป็นเจ้าไรต่างๆ ไรแดงแบบนี้ บาปก็บาปยอมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากำจัดยังไงก็ โอ้โห ไม่รู้จักหมดสักที ทำวิธีโน้นวิธีนี้หายไปชั่วขณะ โอเคมาอีกละ มาให้ปวดตับอีกละ เจ้าไรแดง ไม่หมดนะคะ เราก็พยายามคิดอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร แต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าไรแดงอ่ะ เกิดมาจากในดินที่มี แมลงบางชนิดเอามาอย่างเช่นพวกมด พวกแมลงที่มุดในดินแน่ๆค่ะ ถ้า เราคิดนะคะ น่าจะมาแบบนั้น สังเกตดูที่ว่าถ้าต้นไหนที่ปลูกพร้อมกับโรยสตาร์เกอร์จีจะไม่มีปัญหานะคะ เนี่ยต้นไหนที่มีสตาร์เกอร์จีจะไม่มีปัญหา จะมีปัญหาเฉพาะต้นที่ปลูกแล้วไม่ได้โรยสตาร์เกอร์จีก็จะมีปัญหาทันทีค่ะ นี่ก็คือ ปัญหาเป็นของคนที่เป็นทาสบอนนะคะ ยอมรับไหมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้ คือลักษณะอาการของ ทาสบอน เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่า แล้วทีนี้เราจะมาเลิกทาสนี้กันอย่างไร ติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมและ ติดตามให้กำลังใจให้ WalaiLove รักพันไม้ได้ทำคลิปต่างๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ